คนโสดค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ เปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ Energy ของคุณคือไพ่ Queen of Cups จริงๆ ตอนนี้คุณอยู่ในบริบทของความที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบพอสมควร บางคนอาจจะไปทำศัลยกรรม หรือบางคนพยายามลดความอ้วน หรือว่าร่างสภาพร่างกายของคุณความ คือคุณอัปเกรดตัวเองให้มีความสวยหล่อเท่ smart นะคะอืมแต่ถามว่าในเรื่องของความรักคุณยังอ่อนไหวกับมันอยู่หรือเปล่า ยังอ่อนไหวอยู่ค่ะ เพราะเป็นราชินีถือถ้วย ราชินีถือถ้วยจริงๆในไพ่ Rider Waite คือราชินีผู้ถือถ้วยและมองจ้องไปที่ถ้วย นั่นคือความหมายที่ว่า เกิดความรู้สึกลังเลใจหรือยังไม่แน่ใจนะคะ ซึ่งอันนี้ชัดเจนมากถ้วยเป็นเรื่องของพลังงานของความรักของความรู้สึก ก็ชัดเจนมากว่าคุณยังไม่แน่ใจในเรื่องของความรักของความรู้สึกตรงนี้ อืม บางท่านอาจจะได้คุยกับชาวราศีกรกฎนะคะ อ่ะโอเค ทีนี้ขอดูสถานการณ์รักของคุณปัจจุบันตอนนี้เป็นอย่างไร จริงๆ คุณยังรู้สึกเฝ้ามองในเรื่องของความรักครั้งเก่า หรือความสัมพันธ์ครั้งเก่าอยู่นะคะ แต่เขาคนนั้นอาจจะไปมีคนอื่นแล้ว หรือว่าไปเริ่มต้นใหม่ชีวิตกับชีวิตไปแล้ว แล้วที่ผ่านมาช่วงที่คุณใช้ชีวิตโสด ก็มีใครบางคนเข้ามาขายขนมจีบอยู่บ้าง แต่ก็มาแล้วก็ไปบางคนได้คุยกับคนที่อายุอ่อนกว่าเลย หรือคุณเองนั่นแหละเป็นคนที่อายุอ่อนกว่าคนนั้นนะคะ บางคนก็มีคนเข้ามาเหมือนกับว่าอยากจะมาสาย support เลย แต่คุณเองก็เหมือนกับประมาณว่าขอดูไปก่อน ขอขอคิดก่อนว่าจะเอายังไงต่อ คนรักเก่าของคุณก็ยังมาส่องคุณอยู่ บางคนถึงอาจจะมีการมาถามไถ่ ถึงเพื่อนของจากเพื่อนของคุณว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทีนี้มาดูความคิดของเขาหน่อยค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ โอเค เขารู้สึกว่าเขาอยากกลับมาคุยกับคุณ อยากกลับมาเคลียร์กับคุณในบางเรื่องที่ค้างคาใจกัน หรืออีกนัยหนึ่งคือเขาเป็นคนที่เหมือนรู้สึกว่าการมีใครหลาย ๆ คนอยู่รายล้อมในชีวิตเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกพิเศษนะคะ อันนี้ในกรณีบางคนบางท่านนะ หรือถ้าคนคนนี้เป็นคนที่คุณเคยคุยด้วย ก็จะบอกว่าเขาก็เหมือนอยากกลับมาคุยกับคุณ เพราะเขารู้สึกว่าการที่เขาคุยหรือมีคนมาสนใจหลาย ๆ คนเขารู้สึกพิเศษ นะคะ เขามีเขาอยากจะบอกหรือมีความรู้สึกอะไรกับคุณไหมไพ่ The World ตัวเขาเองมองว่า อันนี้ในบางคนบางท่านคุณอาจจะคบกับชาวต่างชาตินะ หรือเคยคุยกับชาวต่างชาติมาก่อน เขามองว่าไม่ปีหน้าหรือว่าเร็วๆนี้ แล้วแต่พื้นดวงชะตาของแต่ละคนนะคะ มันมีแนวโน้มว่าตัวเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณมาเจอคุณเหมือนเขารู้ด้วยว่าคุณอยู่ที่ไหนนะคะ มาเพื่ออะไรเอ่ย เจ็ดดาบเนี่ยเห็นไหมไพ่เจ็ดดาบคิดถึงมาด้วยความคิดถึงแต่แอบใครมานะ อืม เนี่ยจะแอบใครมานะคะ อืม ทีนี้ขอดูสถานการณ์โดยรอบของคุณอีกหน่อยว่าเป็นอย่างไร ไพ่ The Star บางท่านคุยชาวราศีกุมลัคนากุม จะบอกว่าตัวคุณสามารถ healing ตัวเองได้มาในระดับหนึ่งแล้ว แต่เพียงแค่ว่าเรื่องราวของคนรักเก่าที่แยกทางกันไปที่ห่างกันไป นะคะ ที่ห่างกันไปเนี่ยยังมาวนเวียนกันอยู่ เพราะเหมือนเขายังยังเหมือนเป็นเงาตามตัว เหมือนคุณยังรับรู้เรื่องของเขาหรือบางคนนะ ไม่เจอกันแล้วหรอไม่มีทางเจอกันได้ แต่คุณยังฝันถึงเขาหรือนึกถึงเขา ซึ่งพอคุณไปสืบข่าว มันก็เป็นเรื่องจริงอย่างที่คุณฝันถึงนะคะ อืม ทีนี้ดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ จะมีใครคนหนึ่งเดินเดินเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ และทำให้คุณรู้สึก เออ มีความรู้สึกพิเศษให้กับเขา ขอดูหนึ่งใบหน่อยใช่หรือไม่ Six of Wands แต่จงระวังว่าคนที่เข้ามาใหม่จะเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่า รักซ้อนหรือเขามีเจ้าของอยู่แล้ว หรือคนมีคู่ นี่เห็นไหมไพ่ The Death มาไวก็จบไวเหมือนกัน บางท่านคุยชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก คนคนนี้มีผลแห่งมีผลกับชีวิตของคุณเหมือนกันค่ะ เพราะยิ่งทำให้คุณรู้สึกสับสน แล้วก็ไม่แน่ใจเรื่องความรัก บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนู ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่กับใคร แต่ถามว่าเปิดใจกับการคุยกับใครไหม ก็มีค่ะ แต่คนคนนี้จะเข้าจะพยายามเข้ามาในชีวิตของคุณ คนที่มีเจ้าของแล้วเนี่ย จะมาตามจีบตามคุยกับคุณนะคะ อืม ขอดูสถานการณ์เพิ่มเติมแล้วคุณทำอย่างไร คุณก็พยายามพายเรือหนีออกไปเลยค่ะ ไม่อยากยุ่งด้วย แล้วเขาจะทำยังไง เขามี reaction ยังไงต่อ Strength เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คุณอยู่ในกำมือของเขาไพ่ใบนี้ชัดเจนมาก เขาจะทำอะไรบ้าง อ่า ตีมีความแบบอาจจะแบบเล่นเล่นเล่นเกมอะไรบางอย่าง ทักหาคุณทุกวันอยู่หายไปเพื่อให้คุณคิดถึงอะไรประมาณนี้เป็นสงครามจิตวิทยา แล้วก็อาจจะมีเข้ามา support หรือเข้ามาคอยดูแลคุณเหมือนกับอยู่ข้างๆคุณ เขาเข้ามาต้องการอะไรเจตนาอะไรคนคนนี้ อืมมันเป็นกรรมกำหนดหรือดวงชะตาที่ถูกกำหนดเอาไว้ อันนี้วิจารณญาณนะ แต่อีกนัยหนึ่งก็คือดวงชะตาของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างคุณเองก็เหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะมีช่วงนี้คุณสวยคุณดูดีคุณหล่อหรือคุณมีเสน่ห์สุดๆ มันก็เลยทำให้ตัวคุณดึงดูดคนแบบนี้เข้ามาได้นะคะอืมคุณอาจจะ friendly ในช่วงนี้ บทสรุปของความสัมพันธ์ของคนโสดในเดือนนี้ค่ะไพ่ Three of Cups ความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์จะเป็นแค่เพื่อนกันไปก่อน ยังไม่มีความสัมพันธ์อะไรที่เป็น relationship เป็น long term relationship เลยนะคะ คุณจะให้ทุกๆ คนอยู่ในบริบทของการเป็นเพื่อนๆกันคุยได้ แต่ไม่ถึงขั้นเปิดใจ ส่วนความสัมพันธ์กับคนคนนี้ที่พยายามอยู่ในชีวิตของคุณเขาก็ยังอยู่ แต่คุณยังสามารถเอาตัวรอดไปได้เรื่อยๆนะคะ ขอดูคำแนะนำของคุณหนึ่งใบค่ะ King of Wands ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าคุณยังคุณยังมีโอกาสในการออกไปผจญภัยในเรื่องของความรัก คุณยังฉลาดพอกับการที่รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะคะ ไพ่คงไม่ได้ จะ อืมอ่ะแต่ใบนี้เป็นใบของเตือนถึงความระวังนิดนึงเป็นพลังของธาตุไฟ บางทีอย่าหลงลืมในการใช้สัญชาตญาณนำทางตัวเองไปซะทีเดียวควรใช้ตรรกะหรือ logic ด้วย มันจะมีความรู้สึกพลั้งเผลอไปบ้างต้องจงระวังนะคะ อืมควรทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ดีงาม อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะกับคนโสดชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ สถานะไม่ชัดเจนชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ Energy ไพ่พลังงานของคุณก็คือไพ่ Ace of Pentacles นะคะ ไพ่ใบนี้ จริงๆมันเป็นเหมือนพลังงานวนเหมือนกันนะ แต่ว่าหนักแน่นหมายถึง เป็นพลังงานที่ที่โดยรวมคือเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มใช้เหตุและผลเข้ามา เพื่อช่วยให้สถานการณ์ของความสัมพันธ์ เพื่อเป็นตัวช่วยพยุงให้สถานการณ์ของความสัมพันธ์มันสามารถไปได้ นะคะ นี่คือพลังงานหลักในเดือนนี้ของคุณ สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของคุณคืออะไร ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ที่มาในตอนแรกมันมันท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุม ดีมากค่ะ คือมันดีมันไปในทิศทางที่ดี มันไปในทิศทางที่มีมีความสุขมากๆนะคะ ต่างคนต่างฮีลลิ่งกัน ต่างคนต่างคนเคยเจ็บปวด ต่างคนเคยรู้สึกเสียใจ แล้วก็ฮีลลิ่งกัน แล้วก็ปลอบโยนกัน มีความรู้สึกดีๆต่อกัน เปิดใจให้กัน เปิดใจให้กัน แล้วก็ทำแบบ เข้าใจกันมากๆในตอนแรก อืม เข้าใจกันมากๆในตอนแรก แต่แล้วมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่สะดุด อืม มีเหตุการณ์หนึ่งที่สะดุด ที่ทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันสะดุด ก็คือว่า เอ่อ อันนี้กรณีที่หนึ่งนะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ คุณอาจจะคบกับใครคนหนึ่งที่เขาเป็น เอ่อ แอล จี บี ที คิว พลัส นั่นแหละ นะคะ หรือว่า คบกับคนที่ หรือคุณเองเป็นคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส แล้วก็คุณคุณคุณคุยกับใครคนหนึ่งที่เป็นคนที่เขาเคยชอบเพศตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง อันนี้ในกรณีบางคนบางท่านที่ทำให้ความสัมพันธ์มันสะดุด เพราะเหมือนกับว่า ตอนแรกเหมือนเขาแค่ต้องการที่พึ่งอ่ะ เยียวยา เดอะสตาร์ แล้วทำให้เขารู้สึกดีขึ้น พอพอจะเริ่มจริงจังขึ้นมา เขาก็รู้สึกอยากเก็บตัว เพราะว่าเขากลัว เขากลัวว่าเขาจะทำไม่ได้ดีกับในเรื่องความรัก แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่ามีคนจีบเขาเยอะ หรือมีคนเข้าหาเขาเยอะ พอสมควร เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเองก็อยากเลือกเหมือนกัน ยังอยากเลือกอยู่นะคะ แล้วก็ความจริงต่างๆในอดีตอ่ะ มันยังคอยตามหลอกหลอนเขา เขาก็เลยรู้สึกกลัว แล้วก็รู้สึกว่ายังเรายังเลือกได้ อยากได้สิ่งที่ดีที่สุดกว่าคนรักเก่าของเขา อืม หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แล้วคุณเป็นยังไง Temperance คุณพยายามทำทุกทางหรือหลายๆทาง บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณพยายามทำทุกทางนะคะ ในการที่จะ เรียกได้ว่า balance ความสัมพันธ์ให้มันสามารถไปต่อได้ ปรับอารมณ์ตัวเอง คอย healing เขานะคะ แต่ในขณะเดียวกันยิ่งปรับอารมณ์ตัวเอง ยิ่งปรับอารมณ์เขา มันยิ่งทำให้คุณกลายเป็นคนสับสนลังเล เพราะว่า เรื่องด้วยมาจากสาเหตุเขาอะเขาเป็นอย่างนี้คุณก็เลยติดมาเป็นนิสัยโดยไม่รู้ตัวนะคะ แล้วเขาเป็นยังไงต่อหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แล้ว โอเค เขาอะไม่ได้คิดที่จะไปไหนดูสิเขายังจับไม้ไว้อยู่ เขายังอยากคุยกับคุณต่อ แต่เขาพยายามพยุงสถานการณ์ให้เป็นเหมือนกับว่า สถานะคือเหมือนเป็นเพื่อน แต่สถานการณ์เหมือนเหมือนเป็นคนคุยเป็นคนคบแล้ว มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้เรื่อยๆ อืม อ่ะ ทีนี้ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหนึ่งใบ Four of Pentacles เขาต้องการเก็บคุณเอาไว้ชัดเจนมากค่ะสี่เหรียญ เขาคิดอะไรกับคุณอีก Ten of Wands เวลามีทุกข์มีปัญหาทีไรอ่ะ คุณเป็นเหมือนคนหนึ่งที่คอยช่วยแบกสัมภาระหรือแบกความทุกข์ให้กับเขา เขาชอบคุณไหม เออ ชอบค่ะ แต่เป็นความชอบที่เหมือนกับ ชอบใครคนหนึ่งที่ดีกับเรามากๆ และไม่อยากเสียเขาไป <coughs> นะคะ ทีนี้ดูตัวคุณคุณคิดยังไงกับเขาคะ <coughs> ขออภัยนะคะหมอ หมอใช้เสียงค่อนข้างเยอะ <coughs> ในช่วงนี้ อ่ะ ดูว่าตัวคุณคิดยังไงกับเขาค่ะ Ten of Cups คุณมีความสุขมาก คุณคิดแม้กระทั่งถึงว่าเคยจินตนาการว่าอยากจะคบคนนี้เป็นยาวๆแบบระยะยาวแบบ long term เลยด้วยซ้ำ คุณคิดอะไรกับเขาอีกเห็นไหม ต่อให้มีอุปสรรคอะไร คุณคิดว่าคุณพร้อมที่จะสู้และไปกับเขา คุณชอบเขามากหรือไม่ Queen of Pentacles ชอบและทนุถนอมและต้องการช่วยเหลือ และก็มีเหตุมีผลกับเขาทุกครั้งเวลาเขางอแง หรือมีปัญหา อืม ทีนี้ดูสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น เปิดหัวมาเป็นไพ่ The Death บางท่านคุยกับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ความสัมพันธ์อยู่ๆเขาจะหายไปค่ะ ไพ่ The Death เขาจะหายไป แล้วคุณจะไปตามส่อง ตามเจอได้ในโซเชียลมีเดียว่าเขาหายไปไหนนะคะ อืม แล้วเขาหายไปไหน แล้วทำไมอยู่ๆต้องหายไป โดยไม่บอก อ่ะ คุณจะได้เหตุผลอยู่สักประมาณสองข้อแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังอย่างนี้ เหตุผลข้อแรกที่เขาหายไปเพราะว่าเขาป่วยค่ะไม่สบายอาจจะติดโควิดหรือว่าไม่สบายนะคะอืมเหตุผลที่สองก็คือว่างานเขาค่อนข้างที่จะหนักหรือว่างานเขาค่อนข้างที่จะยุ่งนะคะแต่เหตุผลจริงๆก็คือว่าเขาไปได้รับข่าวคราวเกี่ยวกับคนรักเก่าของเขาหรือคนที่มีมีผลต่อจิตใจของเขา นะคะเป็นข่าวคราวที่รู้สึกไม่ดีเขาก็เลยหยุดชะงักอยากอยู่เงียบๆคนเดียวแล้วประจวบเหมาะก็อาจจะป่วยด้วยแล้วก็งานเยอะด้วยคือพอถึงตอนนั้นเขาก็เหมือนรักตัวเองขึ้นมาแล้วก็ไม่สนใจใครไม่สนถึงความรู้สึกของคุณประมาณนั้นนะคะอืมแต่ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แล้วพอเขามาอธิบายความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งสองคนก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะแต่อาจจะไม่ค่อยไว้ใจกันสักเท่าไหร่แล้ว นะคะคือเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่ามัน รู้สึกมันใส่หน้ากากอะมันมีความหลอกลวงอยู่หรือเปล่าแต่ความสัมพันธ์นี้ยังจะคบกันต่อไปไหมยังมีอะไรพัฒนามากกว่านี้ไหมมีการคบกันต่อไปแต่คุณจะเริ่มมีจุดยืนของตัวเอง คุณจะเริ่มแบบเอ๊ะเอ๊ะเริ่มไม่ทุ่มสุดตัวแล้วนะคะหลังจากคุณเริ่มไม่ทุ่มสุดตัว reaction ของเขาคืออะไรหนึ่งดาบเขาเองก็ชัดเจนเหมือนกัน ว่าโอเคถ้าไม่ทุ่มสุดตัวก็ชัดเจนไปเลยว่าเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดแล้วกันคบกันไปเรื่อยๆ นะคะแล้วหลังจากนั้นคุณเป็นอย่างไรหนึ่งใบ Five of Swords อืมไพ่ใบนี้หมายถึงว่าคุณเหมือนคุณแอบคิดว่าเขาจะ น่าจะง้อไหมหรือว่าเขาจะ เขาจะ อยาก โฟกัสกับคุณหรือเปล่าอยากจะคบกับคุณไหมเหมือนกับว่าคุณโยนหินถามทางไปเหมือนกับว่าคุณยังไม่สิ้นหวังอะลึกๆแล้วถึงแม้ว่าคุณจะกลับมารักตัวเองแล้วนะ คุณก็ยังไม่สิ้นหวังว่าเขาจะกลับตัวกลับใจได้หรือว่าเขาจะกลับหันมาสนใจคุณอีกครั้งได้ นะคะหรือคุณมองว่าคุณคาดหวังว่าเขาอาจจะอยากกลับมา อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็น long term relationship หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานนะคะอืมเขามี message อะไรที่อยากบอกคุณไหมในเดือนนี้ Six of Swords เขาอยากบอกคุณว่าเขาไปไหนไม่เขาไปไหนจากคุณไม่พ้นแล้วค่ะ เพราะว่าชีวิตของเขาอุปสรรคเยอะเหลือเกินแล้วคุณก็เป็นที่พึ่งให้กับเขา คุณอยากบอกอะไรกับเขาคะ King of Cup คุณอยากบอกว่าคุณเบื่อความใจอ่อนของตัวเอง ความอ่อนไหวของตัวเอง คุณรู้สึกว่าบางทีคุณก็อยากหันหลังให้กับคนคนนี้แต่คุณก็เบื่อในความใจอ่อนและขี้สงสารของตัวเองเหมือนกัน นะคะอ่ะขอคำแนะนำของคุณหนึ่งใบ Strength ถ้าจะลงไปเล่นกับความสัมพันธ์นี้บางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ต้องเอาให้อยู่เหมือนเหมือนไพ่ Strength ผู้หญิงที่ปราบราชสีห์คนนี้ได้ ส่วนคำแนะนำของเขา อ๋อ จริงๆมันเป็นไพ่ของการอย่า อ่ะเดี๋ยวนะ อ๋อเขาควรที่จะเลิก เนี่ยเห็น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 ลูกดิ่งตรงนี้ไหมอ่ะเขาควรที่จะเลิกแบบ เหมือนกับว่า วัดค่าของคนที่เข้ามาในชีวิต ก็คือถ้าตัวเองไม่พร้อมที่จะมีความรักก็ไม่ต้องคบใครไม่ใช่คนนั้นคนนี้เข้ามาคนนั้นคนนี้เข้ามาก็เอาสองคนนี้มาวัดชั่งน้ำหนักว่าใครดีกว่ากันควรหยุดและหยุดเอาความสัมพันธ์เก่าๆมาเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์ใหม่ๆว่าต้องการให้ได้ดีกว่าแล้วควรหยุดเนี่ยดูสิไม่หันมองด้วยแล้วก็เอาลูกดิ่งมาแบบเหมือนมาแบบ มาวัดวัดมามาแบบเออเออยังยังไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจขอขอลองดูแบบนี้ไปเรื่อยๆ คือเขาทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรอ่ะเพราะว่ามันจะทำให้แบบ คนจะต้องมาอยู่ในการกระทำของเขาแบบนี้แล้วทำให้เขาเสียใจและสุดท้ายมันก็เป็นการคือคือกรรมมันเป็นเป็น กรรมกฎแห่งกรรมมันก็คือการกระทำของเรานั่นแหละค่ะทำอะไรแบบไหนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไม่ได้เหลือใครถ้าเขาทำทำแบบนี้กับการที่มีใครเข้ามาแล้วเขาก็เอาสองคนนั้นมาชั่งน้ำหนักใครดีที่สุดก็คุยแต่พอมาคุยกับคนนี้แล้วมันไม่ดีที่สุดมีคนใหม่เข้ามาก็เอาอีกคนนึงมาชั่งน้ำหนัก สุดท้ายแล้วเขาก็จะไม่เหลือใครนี่คือกรรมผลของการกระทำ นะคะอืมอ่ะประมาณนี้นี่เป็นการพยากรณ์ทั่วไปดวง general นะคะสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ คนมีคู่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ energy ของคุณคือ Two of Pentacles ต่อให้รักกันคู่กัดคู่กรรมคู่อะไรต่างๆก็ตามสุดท้ายแล้วดวงชะตาจะพัดพาให้สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของพวกคุณมันก็ไม่พ้นกันอยู่ดีต่อให้จะทะเลาะจะเลิกกันกี่ครั้งกี่คราวสุดท้ายแล้วสถานการณ์ของความสัมพันธ์ ก็ทำให้พวกคุณวนเวียนกลับมากันอยู่ดีค่ะ อืม ไพ่ใบนี้ให้เหตุผลในเรื่องของพลังงานของธาตุ เอ่อ เป็นพลังงานของธาตุดินด้วยก็คือ คุณทั้งสองคนพอมีปัญหาแล้วอ่ะเหมือนกับว่ามันมีความโชคดีตรงที่ว่าต่างคนต่างใช้เหตุผลอันหนักแน่น คือไม่ไม่เปลี่ยนคำพูดอะนะคะมันเลยทำให้มีบางอย่างปรับจูนกันติด อืมเช่นคุณคิดแบบนี้อย่างเดิมเขาคิดแบบนี้แบบเดิมมันก็เลยทำให้การโลเลมันไม่เกิดขึ้นมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ที่มันถึงแม้จะระหองระแหงทะเลาะกันอะไรใดๆก็ตามเนี่ย มันยังมีความหนักแน่นอยู่นะคะอืมความสัมพันธ์ของพวกคุณเกิดปัญหาอะไรบ้าง พักหลังอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันมีอีโก้ใส่กันนะคะแล้วก็ฉันคิดว่าเธอจะง้อแต่เธอไม่ง้อแต่อีกคนนึงก็รอว่าเขาจะมาง้อแต่ก็ไม่ง้อนะคะต่างคนต่างมี อีโก้ต่างมีจุดยืนเป็นของตัวเองนะคะแล้วมันมีใครคนนึงเข้ามาแทรกระหว่างความสัมพันธ์คุณด้วยเป็นคนรักเก่าของอาจจะเป็นของเขาหรือของคุณทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้เข้ามาพัวพันในชีวิตของคนรักของคุณนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนมีปัญหากัน หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แล้วสถานการณ์เป็นยังไงต่อ คนรักของคุณก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน ว่ามันไม่มีอะไรทั้งนั้น นะคะ แต่ตัวคุณมันเอ่อคุณเป็น Queen of Cups ก็คือแต่ฉันไม่แน่ใจไปแล้ว ฉันไม่แน่ใจไปแล้ว ฉันไม่รู้ว่าจะเอายังไงกันแน่ นะคะ อืม แล้วปฏิกิริยาของคนรักเก่าของเขา หรือคนที่เขาเคยรู้จักคนเนี้ยที่เคยเป็นประเด็นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามาก่อนเนี่ย คิดยังไง เขามาด้วยเหตุผลเรื่องของงาน เขาต้องการอะไร นี่ไงไพ่หนึ่งไม้เท้า เขามาด้วยเรื่องของผลประโยชน์ของงาน นะคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณปล่อย ถ้าคุณยังทะเลาะกับแฟนคุณอยู่ เขาก็อาจจะขอเข้ามาแทรกกลางนิดนึงเพื่อมาปรับทุกข์มาอะไรกับแฟนคุณเหมือนกับว่ามาให้กำลังใจ แต่ว่าเขาก็ไม่คิดที่จะเอาแฟนคุณจริงจังนะ เพราะเขาคนนี้มีเจ้าของอยู่แล้ว นะคะ อืม คนรักของคุณคิดยังไงกับคุณคะ บางตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณเป็นเด็กถือไม้เท้า อืมเขารู้สึกว่าถ้ามีปัญหาคงต้องห่างกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันใหม่เหมือน time out คงเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด เขารู้สึกยังไงกับคุณต่อ เขารู้สึกว่าช่วงนี้เขาก็ไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่ในเรื่องของความรัก เขาอยากให้คุณกลับมาน่ารักเหมือนเดิมนะคะ อืม ทีนี้ดูความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาหน่อย Nine of Cups คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมาตลอดมันถูก อืม Page of Pentacles จริงๆ คุณก็ไม่กล้าที่จะเดินจากไปจากความสัมพันธ์นี้แล้วค่ะ คุณก็มีความเสียดายมันอยู่ ดูไพ่สิ อ่ะ แล้วไงต่อ ไพ่ The Hermit คุณบางท่านคือชาวราศีกันลัคนากัน คุณรู้สึกว่าเขาไม่มีความโรแมนติกเหมือนเมื่อก่อน คุณอยากให้ความสัมพันธ์นั้นมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็จริงเขาเองก็ขาดความโรแมนติกไป เพราะไพ่เขาเมื่อกี้ขึ้นมาเป็นไพ่ราชาถือเหรียญนะคะ ขาดความโรแมนติก แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่เป็นรักมั่นคงอยู่นะ ความรักความรู้สึกภายในใจมันความมั่นคงอยู่ นะคะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะ คนรักเก่าของเขา ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ คนนี้ ยังจะมีการกลับมาวนเวียนในชีวิตของเขาอยู่ ยังจะมีการมีการไปไหนมาไหน ไปนู่นไปนี่นะคะ อืม ถ้าไม่ใช่คนรักเก่าก็เป็นใครคนหนึ่งที่คุณรู้สึกสงสัยนั่นแหละ ทำงานด้วยกันมาด้วยเรื่องผลประโยชน์ของงาน เขามีเหตุการณ์ที่ต้องไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนเป็นยังไงต่อ ก็ ก็มีการระหองระแหงกัน พูดจาไม่ดีใส่กันนะคะ ก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็ไม่สนใจไม่แคร์กันเลยนะคะ แต่ไพ่ใบสุดท้ายจบสวยเป็น Two of Cups อืม ทำไมถึงเป็น Two of Cups ขอดูหน่อย เพราะว่าคนที่จะเข้ามาพัวพันในชีวิตของคุณกับเขาอ่ะ สุดท้ายก็จะห่างไปแล้วก็จะหายไปนะคะ อืม นี่ไง เพราะมันถูกพิพากษาด้วย justice บางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล นะคะ หรืออีกในกรณีบางท่านบางคนมีการพูดคุยกันแบบรุนแรงว่าจะหย่าไม่เอาแล้วเลิกแล้ว แต่คนรักของคุณอ่อนโยนลง และทำตามในสิ่งที่คุณต้องการความสัมพันธ์จึงกลับมาเป็นสองถ้วยหรือความสุขความผาสุกกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใครที่ดูคลิปแป้งความสัมพันธ์ก็จะไปในทิศทางนี้นะคะ อืม ก็ก็ไม่ได้จะมีดราม่า นะ อ่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ขอคำแนะนำของคุณหนึ่งใบ คุณต้องเป็นเหมือนคนที่คุณต้องยังประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้ ไปด้วยกันกับเขา ทิ้งความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีอะไรบางอย่างไป ส่วนเขาคำแนะนำ The Lover เขาเป็นบางท่านคุยชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน เขาต้อง สร้างความโรแมนติกในความรักให้มากกว่านี้ค่ะ นะ อืม อ่ะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ คนมีคู่ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ การงานการเงินชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ ใครที่ว่างงานอยู่ คุณจะได้รับข่าวดีแน่นอนนะคะ ในเรื่องของงานนะ นี่นะคะ judgment คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานแน่นอน ช่วงนี้อาชีพที่โดดเด่นจะเป็นอาชีพฟรีแลนซ์ด้วยนะเนี่ย หรือว่าคนที่ทำงาน entertain นะคะ entertain คนจะไปในทิศทางที่ดีเอามากๆเลยนะคะ แล้วก็ใครที่ทำธุรกิจช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของบริวารหรือว่า partner หุ้นส่วน นะคะ อืม มีการผิดใจกัน มีการไม่พูดไม่คุยกัน แล้วทำให้ธุรกิจของคุณดำเนินไปไม่ได้ ต้องระวังนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการมีเกณฑ์ที่คุณจะได้บริวารเข้ามาใหม่ อาจจะทำปัญหาอะไรต่างๆ ให้คุณค่อนข้าง ไม่ได้อาจจะทำปัญหา แต่แค่แบบทำความวุ่นวาย ยุ่งยากความเหนื่อยให้คุณเพิ่ม นะคะ ฉะนั้นต้องจัด process งานต่างๆ ให้ดีขึ้น ขอดูอีกใบหนึ่ง นี่ไง คุณมีเกณฑ์ที่จะมี second job หรืองานใหม่เข้ามา ใครเป็นเจ้าของธุรกิจบอกได้เลยว่า มีเกณฑ์ที่จะมีงานเพิ่มเข้ามานะคะ เป็นงานที่ดีเป็นหมายถึงว่าเป็นงานที่หวังผลกำไรกับมันได้เลยนะคะ อีกใบหนึ่งนะไพ่บอกให้เปิดอีกใบหนึ่งนี่ไง Six of Pentacles นะคะ อืม นี่ไง เป็นการจะได้รับความช่วยเหลือหรือว่ามีผู้ใหญ่จะสนับสนุนเราให้ ให้งานกับเรามากขึ้น มีโอกาสทางด้านการเงินมากขึ้นนั่นเองนะคะ อืม ทีนี้มาดูกันเรื่องการเงินของคุณบ้าง นี่ไง มีโชคเข้ามาแบบฟลุกๆในเรื่องของการงาน นะคะ ของการเงินนั่นแหละนะคะ The Lover นี่ไงได้ partner เข้ามาใหม่ แล้วก็ทำให้ จะมีเงินอาจจะได้โชคจากคู่ครองคนรักด้วยก็ได้ใบนี้นะคะ ได้โชคจากคู่ครองคนรัก ได้โชคจาก partner ใหม่ๆที่เข้ามา ขอดูการเงินเพิ่มเติมแล้วมีโชคลาภหรือไม่ เอ่อ ใครที่เดินทาง เดินทางแล้วมีเงินมีทองอ่ะ ยิ่งเดินทางช่วงนี้ยิ่งแบบ ชีพจรลงเท้า เงินก็ยังเข้าติดลูกค้าก็ติดต่อเข้ามานะคะ แต่การเดินทางก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะ ในช่วงนี้ The Tower นะคะ หรือว่าบางคนเจออุบัติเหตุในบ้าน หกล้มหรืออะไรต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ จะได้เงินจากการเจรจา เจรจาอะไรไว้ จะสมหวังในเรื่องของการเงินตรงนั้นด้วยนะคะ อีกใบหนึ่งใบสุดท้ายแล้ว นะคะ อืม Knight of Swords โอเค แต่ในขณะเดียวกันเงินกว่าที่จะได้มา ต้องระวังเรื่องของการโดนแบ่งผลประโยชน์ไปด้วย นะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ การงานการเงินค่ะ